สวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Makita Unbox นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า TD 003G เจ้าสว่านไขควงไร้สาย 40 โวลต์ Max รุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Makita ตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมเป็นเซ็ตพร้อมใช้งาน รหัสของเขาคือ TD 003G A101 ภายในเซ็ตมีอะไรบ้าง ชิ้นแรกเลยที่ผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Mark Pack กล่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวเครื่อง TD 003G แล้วก็แถมในส่วนของแบตเตอรี่ 40 โวลต์ Max 2 แอมป์จำนวน 1 ก้อน แล้วก็เป็นในส่วนของแท่นชาร์จ DC 40RC แท่นชาร์จแบตเตอรี่ 40 โวลต์ Max ของทางแบรนด์ Makita อ้อภายในเซ็ตยังแถมในส่วนของดอกขันจำนวน 1 ดอก แล้วก็ในส่วนของวิธีการใช้งานและสมรรถนะของเจ้าตัวเครื่อง TD 003G เดี๋ยวเราไปคุยกับทีมงาน Makita กันว่าเจ้า TD 003G เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปคุยกับทีมงานกันครับ
สวัสดีครับ ผมต้น Makita นะครับ เราอยู่ในช่วงที่ 2 นะครับ กับเจ้าตัวสว่านไขควงกระแทกนะครับ หรือ TD 003G นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีในส่วนของเป็น brushless motor นะครับ และยังมีในส่วนของ XPT นะครับ ระบบป้องกันละอองน้ำและฝุ่นนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับให้กำลังถึง 210 นิวตัน ในส่วนของ body นะครับก็ถูกออกแบบมาให้เล็กกระทัดรัดนะครับ จับง่ายขึ้นนะฮะ และในส่วนของชุดเฟืองนะครับ ก็ออกแบบมาในส่วนของเป็นแมกนีเซียมนะครับ ทนความร้อนสูง ในส่วนของเทคโนโลยีนะฮะของเจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะก็ยังสามารถปรับความเร็วรอบนะครับได้ถึง 4 ระดับเลยนะครับ 1 2 3 4 นะครับ4ระดับ ในส่วนของสีฟ้านะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบ P-Mode นะฮะที่ช่วยในการทำงานไม่ว่าจะเป็นขันไม้ขันเหล็กนะครับช่วยปรับความเร็วรอบอัตโนมัติให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และยังมีในส่วนของเทคโนโลยีไฟ LED นะครับที่ส่องสว่างเนาะนะครับเราก็สามารถเปิดไฟ LED ได้นะครับ
สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะซื้อสินค้าของทางแบรนด์ Makita ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม และอย่าลืมแจ้งร้านค้าให้ลงทะเบียนเพื่อรักษาสิทธิ์warranty 1 ปีจากทางแบรนด์ Makita และพบกันคลิปหน้าครับ